จ้ะ สวยดีนะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีใช่ เนาะ ครับฟ้าจ้ะพี่ขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะ เว้ย อ๋อ
อยากได้เงินให้โทรมา
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ เออ โทษทีนะครับฟ้า พอดีลูกค้าพี่เขาโทรมาตามงานนะจ๊ะก็เลยเสียเวลาเยอะไปนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะหนูรอได้
จ้ะงั้นเราไปทานข้าวกันเลยไหม
เออพี่เพชรคะหนูเพิ่งนึกขึ้นมาได้ค่ะว่าหนูต้องรีบไปทำธุระเอาไว้เราค่อยนัดทานข้าวกันวันหลังนะคะ
งั้นเหรอคะ งั้น เอาไงให้พี่ไปส่งไหม
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปเองได้ค่ะเออ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวหนูต้องรีบไปอะค่ะ
เอ่อ ฟ้าฟ้า อ๋อ เอาไงต่อทีนี้
คุณคะฉันมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ
ค่ะ ฉันพร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลยไหมคะ
ไปสิ รออะไรล่ะ
หมายความว่ายังไงอะนี่พวกคุณสามคนจะรุมฉันคนเดียวเหรอ ฉันไม่ไหวหรอกนะ
ฉันสองคนไม่ทำอะไรเธอหรอก ผู้ชายคนนั้นต่างหาก
แล้วเงินล่ะเงินที่พวกคุณจะให้ฉันอะ
เงินอยู่กับผู้ชายคนนั้น ขอให้มีความสุขให้มากๆนะ
คุณคะ ก่อนที่เราจะมีอะไรกันอ่ะ ฉันขอเก็บเงินก่อนได้ไหมคะ พี่เพชร พี่มาได้ไงอะคะ
มาได้ไงงั้นเหรอ พี่ก็มาดูสันดานที่แท้จริงของฟ้าไง
พี่เพชร ใจเย็นๆก่อนนะคะ หนูไม่รู้เรื่องค่ะหนูโดนไอ้ผู้ชายสองคนเมื่อกี้หลอกมาค่ะ พี่ตบหนูทำไมอะคะ
หุบปาก หยุดตอแหลพี่ได้แล้ว
อ้อนแบบนี้อยากได้อะไรจ๊ะ นั่งตรงไหนดี
อืม
พี่โอ๊ต นั่นฟ้าแฟนพี่เพชรนี่
ฟ้าจริงด้วย แล้วฟ้ามากับใครอ่ะ เอามือถือถ่ายคลิปไว้ วันนี้ ไปนอนกับเสี่ยนะ
ไม่มีปัญหาค่ะ เงินมา ผ้าหลุด
แล้วพี่จะบอกอะไรให้นะฟ้า ผู้ชายคนเมื่อกี้ เขาเป็นพี่เขยพี่ เลี้ยงไม่เชื่อง นี่ฟ้าทำทุกอย่างได้เพียงเพื่อเงินใช่ไหม ถึงได้หักหลังคนอย่างพี่ที่ให้ทุกอย่างแก่ฟ้าหยิบยื่นทุกอย่างให้ฟ้าทุกอย่างที่ฟ้าอยากได้ ต่อจากนี้ไป พี่กับฟ้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
พี่เพชรคะ หนูขอโทษอะหนูขอโทษนะคะ
ไสหัวออกไปจากห้องพี่ได้ละ ก่อนที่กูจะหมดความอดทน ไป
พี่เพชร พี่อย่าไปเสียใจให้กับผู้หญิงเร็วๆแบบนั้นเลยนะพี่
พี่ไม่ได้เสียใจเว้ยดาว แต่พี่แค้น
แกแค้นมันแล้วมันมีประโยชน์อะไรวะเพชร ชีวิตเป็นของแกนะเว้ย แพ้ก็แค่เริ่มต้นใหม่ แกจะไปจมปลักกับเรื่องที่ผ่านมาทำไมวะ แกก็คิดซะว่านี่เป็นตำราเรียนบทหนึ่งในชีวิตของแก ที่มันจะทำให้แกฉลาดมากขึ้น ดูคนที่เป็นมากขึ้น แกแค่เสียผู้หญิงเร็วๆคนหนึ่งไป แต่แกยังมีน้องสาวแก แกยังมีฉันที่คอยอยู่เคียงข้างแก
ที่พี่พูดมามันก็ถูก ขอบใจแกมากนะดาว แล้วก็ ขอบคุณพี่มากนะครับพี่โอ๊ต
พี่ชายคนเก่งของหนู ยิ้ม แล้วก็เริ่มใหม่นะพี่
ก็ได้วะ จะ ถือซะว่าฟาดเคราะห์นะ
ความพ่ายแพ้ ความผิดหวังที่เกิดขึ้นในชีวิต เป็นเพียงแค่ตำราเรียนบทหนึ่งของชีวิต ล้มแล้ว ก็แค่ลุกขึ้นยืน แล้วเริ่มต้นใหม่